เอามาค่ะวันนี้
ครับผม
ครับ
fan meet แรกของคู่เรายังไงครับวันนี้เตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ก็ ก็ตื่นเต้นครับซ้อมซ้อมกันมาเยอะรู้สึกว่าซ้อมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ครับ ไม่พออยากได้เวลาอีกสักเท่าไหร่
อีกสักยี่สิบเดือนแฮ่
ยี่สิบเดือน
รู้สึกว่ารู้สึกอยากซ้อมอีก
ครับ
อืม
คืออยากให้มันอยากให้มันแบบ
รู้สึกแบบ perfect ที่สุด
perfect มากที่สุด
อืม
ใช่เรารู้สึกว่าเราอยากให้คนที่แบบ
อืม
เสียตังค์ซื้อบัตรมาดูเราที่ที่รัชดาลัยแห่งนี้นะครับก็รวมถึงคนที่ดูอยู่ทางบ้านที่ซื้อบัตร
ครับ
live streaming ได้แบบได้รับความสุขได้รับได้รับ
อือฮึ
energy ที่ดีกลับไปก็พูดถึงบัตร
ครับ
live streaming แล้วก็ตอนนี้ยังขายอยู่นะครับขายในหกโมงเย็นนะครับก็แวะขายนิดนึงนะครับ
ยังขายอยู่นะครับ ครับผม จนกว่างานจะเริ่มเลยครับ
ใช่ครับก็ยังซื้อกันได้นะครับใครยังไม่มีบัตร
ก็มาร่วมมีความสุขด้วยกันอยู่ที่บ้านก็ฟังเพลงเพราะๆของพวกเราไปด้วยครับก็เหมือนกับเหมือนไม่ต่างกันหรอกกับอยู่ในฮอลล์ถูกป่ะอืมบรรยากาศแล้วเราจะพยายามทำให้มันดีที่สุด
ใช่ครับ
ครับ
โชว์โชว์วันนี้ค่ะจะมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ใส่ไข่สองฟองครับฮะไม่ใช่
เฮ้ยใส่เส้นเพิ่มได้ไหมครับ
ก็
เฮ้ย
คุณยังเอาอีกเหรอ
เต้น
ก็ เอ่อ มันจะเป็น หลายๆมุมที่ ที่แฟนๆจะไม่ไม่ค่อยได้เห็นพวกเราสองคน
ครับ
ในมุมแบบนี้คืออาจจะเคยเห็นผ่านๆมาหรือนานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ก็จะได้เห็นในครั้งนี้ทั้งหมด
อืม อย่างจริงๆแบบคู่เราอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ค่อยหวานมากในนอกจออะไรเงี้ยวันนี้เราจะได้เห็นความหวานของคู่เราบ้างไหมคะ
ก็ อืม
ทุกอย่างเป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราพูดอะไรไม่ได้ใช่
บอกไม่ได้อะต้องไปรอดูในงาน
เพราะว่าเราเองก็เราก็เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันว่าเราก็ไม่รู้จะออกมาเป็นแบบไหน
ใช่ คือที่เราซ้อมมามันอาจจะเป็นอ่ะมันก็วางวางโครงโครงโครงเรื่องมาประมาณนั้นแหละแต่พอมันถึงหน้างานจริงๆมันก็คงตาม
เออ อืมอืม
feel feel ตรงนั้นจริงๆ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ในตอนซ้อมนี่มีเขินมีอะไรกันบ้างไหมคะเราคู่เรา
อืมอยากไม่ไม่มีนะไม่มีนะผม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 ไม่มีนะ
เออ เออ
มันสนุกมากกว่าครับมันสนุกมากกว่า
คุณฟิล์มเขินไหมคะทางทางคุณแจมก็บอกไม่ก็ไม่เขิน
เหลือความเขินด้วยเหรอ
เออเนาะเหลือเหลือเหรอ
เอาเหลือก็ได้อะ
เอานิดนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะ
เออเออยังไงมันอยู่ด้วยกันจนมันไม่เขินแล้ว
โอ้โห
ไม่มันก็สนิทกันอย่างนี้มานานแล้วครับ
ครับ
คืออย่างอย่างอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอ่ะเรารู้
อืม
เราเองก็รู้จักกันมานานแล้วมันไม่ได้แบบไม่ได้เพิ่งมารู้จักกัน
อืม ครับ
อืมอืม
แล้วก็ถ่ายละครด้วยกันโอ้โหเป็นปีเลยอย่างเงี้ย
เออ
ก็ความเขินก็ไปใช้ในละครไปอะไรเออ
อ่าใช่ไหมอ่ะอย่างในในแฟนมีตนี้เองหลายๆคนก็คาดหวังว่ามันจะมีอะไรมากกว่าการร้องเล่นเต้นแค่นี้อะไรเงี้ยอาจจะมีแบบละครให้ได้ดูไหม
ใช่
โหนสลิงลงมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เอออาจจะมีความเวอร์วังอะไรมาก
เออคนเดียวเลยนะ
<laughs> ไม่โหนได้เหรอเป็นคนกดใช่ไหมเป็นคนกด
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรับอยู่ข้างล่างไงเอ้ยลงมาแล้วอะไรอย่างงี้เอ
อ่า
อเดี๋ยวพี่เสียสละเป็นคนรับเอง
<laughs> อย่า อย่าเลยเราต้องออกงานด้วยกันอีกเยอะ <laughs> อย่าเลยอย่าเลย
เอ้ยไม่ไว้ใจพี่เหรอ
นะ
ครับ
<laughs>
เออก็คือไม่ไว้ใจ
ครับคุณไม่ต้องขยี้
เอออ่ะมันมันจะเห็นนอกเหนือจากนั้นไหมอย่างเล่นการเล่นละครหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกไปว่าในคอนนี้มันมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากเราอยากให้ทุกคนไปไปติดตามมันไม่ใช่แค่แค่การร้องเพลงแค่การเต้นมันยังมีเกมมี
อือหือ ครับ
มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่แบบ ผมเชื่อว่าจะสร้างความสุขให้กับทุกคนที่อยู่ในโรงละครแห่งนี้แล้วก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านอย่างแน่นอน
อืม ครับ
อืม
มีมีการ support กันในด้านไหนบ้างไหมคะในการฝึกซ้อมอะไรเงี้ย
มีช่วยคิดโชว์
โอ้โห
พี่แจม support เรื่องนี้พี่ฟิล์ม support เรื่องนี้อะไรเงี้ย
support กันไปกันมาเลยครับ
blocking ท่าเต้นเนื้อร้อง
เนื้อเพลง <laughs> อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เออเออช่วยกันจำอย่างนี้
ช่วยกันจำต้องต้องมีสัญญาณมีสัญญาณ
แล้วก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยเขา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 ไปละไปละ
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีแบบ
ต้องมีมีจังหวะ
ใครเป็นผู้นำด้านเต้นใครเป็นผู้นำด้านร้องอะไรอย่างงี้มีไหมคะมีแบบนี้ไหม
ครูแหม่มเป็นผู้นำด้านร้อง
เขาถามว่าเราสองคนอ่ะใครเป็นคนนำสรุปคือไม่มีใครนำใครได้
อ๋อ ไม่มีไม่มีไปด้วยกัน
เออ
ไปด้วยกันครับ
จับมือกันไปด้วยกันไม่ได้มีใครเด่นกว่าใครตรงด้านไหน
จับมือกันไปด้วยกัน ใช่
ครับ
<laughs> เออ
ครับ
เออ
คอนเสิร์ตเนี้ยค่ะมันมีอะไรหลายๆอย่าง fan con มันมีหลายๆอย่างที่เราทั้งสองคนไม่ถนัดแต่ต้องมาทำให้แฟนๆได้ดูในคอนเนี้ยเราพร้อมเรา ตอนเตรียมตัวตอนซ้อมเราเราเต็มที่เราหรือว่าเรากดดันหรือเรามีเครียดอะไรกังวลตรงไหนไหมคะ
ตอนแรกมันกดดันเพราะระยะเวลาครับคือมันมันน้อยมากแล้วพี่ฟิล์มก็ติดงานผมก็ติดงานคือต้องแบ่งคิวตรงนั้นมาทำงานเสร็จมาซ้อมต่ออย่างเงี้ยแล้วพอกลับไปไปทำงานอ่ะไอ้ที่ซ้อมมาลืมไปแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องกลับมาทวนใหม่
ใช่ครับ ใช่มันเป็นอย่างนั้นแล้ว
ใช่ครับ
เวลาซ้อมไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีคิวงานของตัวเองอะไรแบบเนี้ยครับมันหลายๆอย่าง
ใช่ครับ อืม
ซึ่งถามว่ากดดันไหมมันกดดันอย่างแน่นอนเพราะว่า
ครับ
โชว์มันค่อนข้างนานแล้วมันก็มีอีกหลายๆอย่างที่แบบที่เราเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีที่สุดอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกอยากทำให้มันออกมาดีที่สุด
อือฮึ ครับ
ก็ทุกตอนนี้ก็รู้ยังรู้สึกกดดันอยู่แต่ว่า
เนาะ <laughs> ยังแบบตื่นเต้นอยู่เลยอะ
จนกว่าจนกว่าเอาง่ายๆต้องเรียกว่าจนกว่าโชว์จะจบความกดดันนี้มันถึงจะหาย
เออ
อืม
จริงอย่างวันนี้เองแฟนๆแบบให้กำลังใจเยอะมากมีทั้งแบบต่างชงต่างชาติที่มาดูเราเพื่อวันนี้เลย
ครับ
ใช่
อยากบอกอะไรเขาไหมคะวันนี้
ก็ขอบคุณทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ทาง inter fan นะครับที่สนับสนุนเราตลอดเลยเห็นไปงานไหนทุกงานก็มาทุกงานจริงๆ
อืม
ยิ่งตอนที่เรารู้ว่าขายบัตร หกนาทีหมดอย่างเงี้ยผมโอ้โหตื่นมาโคตร happy เลยวันนั้น
อืม
อืมขอบคุณขอบคุณมากจริงๆครับที่ที่รอคอย support พวกเรามาตลอดครับ
ครับก็ขอบคุณจริงๆอย่างที่น้องพูดไปเราเราเชื่อว่า
อืม
เขาเสียเวลา ซื้อตั๋วจากต่างประเทศบินมาดูพวกเรามามาไม่ว่าจะแบบประเทศจากโซนไหนก็ตามของโลก
อืม ครับ
ก็รู้สึกว่าเขาสละเวลาสละสละเงิน
อืม
ค่าตั๋วเครื่องบิน
อืม
ค่าตั๋วเข้าคอนเสิร์ตเรา
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเขาเสียตังค์มาดูเราเนี่ย มันคุ้มค่าที่สุด
คุ้มค่าที่สุดอืม
อืมมีโอกาสลงไปเห็นโปรเจกต์ที่แฟนๆเอามาให้ยังคะวันนี้เวอร์วังมาก
เออไม่มีเวลาเลยครับ
เออเดี๋ยวต้องแวะไปดูหน่อยนะ
ไม่มีเวลาเลยตั้งแต่เช้า ที่
น่าจะ
เออยิ่งใหญ่มากจริง
ที่เราเห็นจากโซเชียลเนาะในโซเชียลเราก็เห็นเนาะแล้วก็เลื่อนๆดูนิดๆหน่อยๆ
เราเรานะ แล้วเรามีเวลาเรามีเวลาดูโซเชียลอีกเหรอ
เราไม่มีเวลา นิดนึง
เราเรายังมีเวลาดูโซเชียลอีกเหรอ
ขอแอบไปดูนิดนึง
เออ
เออ
เรายังแอบดูได้อีกเหรอ
แอบไปดูนิดนึงนิดนึง
เห็นไหมจับได้เรามีคนไม่ซ้อม
เออมีคนไปซ้อมแอบดู
มีคนไม่ซ้อม
เออ
ตอนว่างนิดนึง นาทีนึง
เอออะไรหลายคนก็คือเสียดายบางคนกดบัตรไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
มี
ก็ก็สามารถซื้อบัตร live streaming ได้นะครับยังขายอยู่นะครับจนถึงหกโมงเย็นนะครับก่อน
ใช่ครับผม
ก่อน fan con ของเราจะเริ่มนะครับก็
เออ
อือฮึ
ใครที่ใครที่อยากดูจริงๆก็สามารถซื้อบัตร live streaming ได้ยังขายอยู่ครับ
ครับ
อืม
แอบ spoil สักนิดนึงไหมว่าทำไมถึง ไม่ควรพลาดเออ
ทำไมถึงไม่ควรพลาดเหรอครับเพราะว่า
มันดีมันดี
เออ
ไม่ต้อง spoil หรอกอย่างเงี้ย
มัน spoil เลยเยอะไม่ได้ไงต้องรอดูในงาน
เออเล่นอะไรอ่ะ
ต้องรอดูในงาน
หลังจากนิดนึงมันต้องมีอะไรให้แบบว่า
เล่นอะไรอ่ะ
ไม่ได้
เนี่ย
มันเซอร์ไพรส์มากจริงๆพี่แต่แต่ละอย่าง
เออ
เป็นคำก็ได้ให้แบบผู้ชมทางบ้านที่แบบกดกดซื้อ
เออ
stream ตอนนี้เลย
สามคำให้กับโชว์ของเรา
โคตรคุ้มค่า
เอ
เออ
อยากแบบ
เอาเนี่ยอันเรื่องหนึ่งที่เราไม่เคยทำ spoil หน่อยในเรื่องในเรื่องนี้แต่
เรื่องหนึ่งที่ไม่เคยทำเหรอ ผมไม่เคยทำอะไรวะ
บนเวทีเนี่ยมีอะไรที่ยังไม่เคยทำไหม คิดไม่ออกแล้วคิดไม่ออก
ไม่เคย คิดไม่ออกคิดไม่ออก
คิดไม่ออกแล้ว
อ๋อมี
เออ spoil หน่อย spoil หน่อยจะได้กดจะได้กดสตรีมมิ่งเลยตอนนี้ตอนนี้จะ
มี
รถไฟดูดอะเหรอ
กดซื้อตั๋วแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรียนกีตาร์ไม่เอาไม่ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
มือเขาค้างที่กดตั๋วแล้วนะตอนเนี้ย
อะไรนะครับ
มือเขาค้างที่กดตั๋ว
เออเขากำลังจะกดแล้วมีอะไรที่เรายังไม่เคยทำบ้าง
เนี่ยคำตอบของแจมคือขายบัตร live streaming ได้เพิ่มหรือเปล่า
เออเอามากดดันแล้ว
คำตอบอยู่ที่ ทุกอย่างอยู่ที่แจมตอนนี้ละ
แซบแน่
เออ มันการันตีแล้วนะคือถ้าไม่
กินพริกเหรอ
หมายถึงกิน <laughs> เออดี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 
เอออ่ะหลังจากนี้โปรเจกต์คู่เรามันจะมีอะไรให้ได้ติดตามอีกไหมคะหลายๆคนรอ
ก็อย่างที่บอกไปครับว่าในใน fan con เนี้ยจะมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากอยาก
ครับ
อยากให้ได้ดูอยากให้ซื้อบัตรเข้ามาดูกันเพราะเพราะว่าถ้าซื้อเข้ามาแล้วดูผ่านไม่ว่าจะดูคนที่มีบัตรอยู่แล้วที่จะมาดูในโรงละครในวันนี้
อืม
รวมถึงคนที่ดูผ่านทางบ้านแล้วก็คนที่กำลังจะกดซื้อบัตร
ครับ
live streaming จะบอกเลยว่าในคอนนี้มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างแน่นอน
อืม
อืม
หลายอย่างจริงๆมันเป็น มันเป็นอะไรที่ พูดไม่ได้อะเอาจริงๆพูดไม่ได้อยากแต่
พูดไม่ได้
ถ้าพูดไปคืออืม
ว่ามันเป็นมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่มันจะเก็บไว้ใน ใน fan con
เออ
เท่า ผม ผม spoil แค่นี้พอว่า มันอยู่ในอยู่ในช่วงท้ายโชว์
อ่า
ห้ามพลาดตั้งแต่วินาทีแรก
พลาดแล้วพลาดเลยอย่างนี้ไหม
เออ
ใช่
พลาดแล้วพลาดเลย
กระพริบตาทีเดียวปุ๊บหายเลย
หายเลย
เฮ้ยมันน้อยขนาดนั้นมันน้อยอุ้ยมันน้อยมากเลยเหรอ
เขามีกฎ ไม่เขามีกฎอยู่พี่เขามีกฎอยู่ว่าห้ามกระพริบตาเวลาดูโชว์
อ๋อเหรอ
โชว์เนี้ยใช่
เพราะว่าคุณจะ
แล้วถ้าสมมติ
เขาจะมีกฎเลย
พลาดความพิเศษ
คน live streaming เดินไปเข้าห้องน้ำกลับมาหายไป
งั้นคุณพลาดแน่นอน
หายไปแล้ว
แล้ว เอาตายแล้วทำยังไงดี
เออ
ทำไมน้อยจังเลย
ก็ไม่เอาเขาจะไปห้องน้ำใช่ไหมก็ถือโทรศัพท์ไปด้วย
ถือไปด้วย
อ๋อ โอเค
ก็เป็น spoil ได้แค่นี้ว่า
ครับ
เออเซอร์ไพรส์ที่ เซอร์ไพรส์มากๆอยู่ตอนท้ายโชว์ครับ
อืม เออ
แต่แต่บอกไม่ได้จริงๆว่าเป็นอะไร
แล้ว เออเราขอหน้าหนึ่งได้ไหมตอนคนดูแล้วเห็นเซอร์ไพรส์เราจะเป็นยังไง
เอาพี่ฟิล์ม ก่อน
โอ้โหเซอร์ไพรส์ใหญ่มากตายแล้วแจมแจมตามมาแล้ว
ฮะ
แจมแจมแจมเอา
พี่เล่นไปใหญ่เลยนะ
พอเห็นเซอร์ไพรส์เราเป็นไง
พี่เล่นไปใหญ่เลยนะ
โอ้โห
เบา
เราดูอะไรนะ
เราดูอะไรอยู่อะเรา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 โชว์เดียวกันปะ
ดูอะไรกันอยู่ เออ
มันมีแน่นอน
พี่เล่นไว้ใหญ่มาก
เอ
มันมีแบบนี้แน่นอน
โอเคโอเค
อ
รอดูเลย
อ่า
ครับ
ถึงเพลงหน่อยได้ไหมเพลงคู่ของเรา
ครับ
ก็
ก็
ฮะ
ฮะ
เวอร์ชันในไลในคอนในเงี้ยมันจะเป็นยังไงเพลงคู่ของเราอะไรอย่างงี้
อืม
ก็มันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมเชื่อว่า เชื่อว่ามันจะเพราะกว่าทุกครั้ง
ในทุกๆเพลงมันมันเป็นเวอร์ชันแบบอันนี้หมดเลยนะ
เขาขายเพลงเราอยู่
ไม่กำลังคิดอยู่ไงว่า
สนใจเพลงเพลงเราหน่อย
มันเป็นเพลงไหน ครับผมสงสัยโลกอยากให้เรารักกันเพิ่งครบหนึ่งล้านวิวไปเมื่อกี้
เออ เออ
ครับผมขอบคุณมากแล้วก็เวอร์ชันในคอนนี้ก็ต้องรอดู <laughs> แค่นี้ พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้เลยอะถ้า spoil ไปคือมันหมดแล้วอะไม่
ครับ
ถ้ายอด
ได้ไม่ได้
ห้าล้านวิวสิบล้านวิวจะมีอะไรพิเศษให้กับแฟนๆไหมคะ
หันไปทางนู้นแล้วถามทางนู้นเลยครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
เพลงใหม่ไหมเพลงใหม่
หันไปทางนู้นแล้วถามทางนู้นว่าจะมีอะไรอีกไหมครับ
มีไหมครับถ้าห้าล้านวิวสิบล้านวิว
เออ แต่ใจเราอยากมีเนาะ
ห้าล้านวิวเราจะมีแบบ moment อ่ะสิบล้านแล้วกัน
ขอสิบล้าน
อะไรนะห้าสิบล้านขอสิบล้านสิบล้านวิว
ขอสิบล้าน
แล้วกัน
อ่ะสิบเราจะทำอะไรอ่ะบอกเลย
ถามถามฝั่งนู้นครับทำได้ทำอะไร
มีอะไรพิเศษแน่นอนไหม
สิบเอาให้ถึงสิบล้านก่อนเดี๋ยวมีแน่นอน
เอา โอเคเดี๋ยวรอดูรอดูอ่ะรอดูรอดู
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้ววันนี้จะมีคนร้องไห้
ได้ไหม
เดี๋ยวแตกละ
อินเสิร์ตค่ะ insert
แล้ววันนี้จะมีคนร้องไห้ไหม
ฮะ
เฮ้ยอย่าร้องไห้ดิวะ
โอ้มาแล้วจะเป็นนักร้องนำอยู่แล้วเนี่ย ทั้งร้องเพลงทั้งร้องไห้
เออ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะภาพนิ่งค่ะหนึ่งสองสามขออีกภาพนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอภาพนิ่งกล้องนี้หน่อยค่ะ กล้องกล้องนี้ เดี๋ยวต่อกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะหนึ่งกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บันทึกวิดีโอด้วยนะคะ
ว้าวหล่อมาก
เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ค่ะ
ไหวขึ้นไหวยังไง ช่องวันหรือยังช่องวันช่องวันอยู่ไหน อ่า
อ่ะกล้องนู้นกล้องนู้นกล้องหนึ่ง ทำหนึ่ง
นะคะ อ่ะ ถ้าเสร็จแล้วขอหันไปหาช่องวันนิดนึง อันนี้เคลื่อนไหวนะเคลื่อนไหว เออ ออนได้เอาออนได้ด้วยเออออนได้ด้วย